สวัสดีค่ะ ทุกท่านพี่เล็กพามาไหว้พระนะคะ วัดพระพุทธฉายนะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะ พี่เล็กพามาไหว้พระนะคะ ทุกท่านมาขอพรนะคะ มาไหว้พระขอพร อันนี้พระนอนเนาะ พระนอนนะคะ ทุกท่าน พระนอน พี่เล็กก็มา อะไรลูกหนูไปไหว้เออหนูไปไหว้พระเลยลูก ไหว้พระขอพรเลยนะคะ
รอเจ้าลำไพพันนีครับ ที่เป็นของพระเจ้านะครับที่เป็นของพระเจ้ากิติยาบาลครับ
มีรังมิ้มรังมิ้มเต็มเลยเนาะ
สบครับท่านเสด็จย่า
มีรังมิ้มเต็มเลยนะคะ ทุกท่าน อยู่บนเขาเนาะ
ครับ
อยู่บนเขานะคะ
จปรครับจปรเป็นพระปรมาภิไธยของพ่อรห้าพ่อรห้าที่เสด็จมาเมื่อรศเก้ารศเก้าสิบเอ็ดรศหนึ่งร้อยสี่และรศหนึ่งร้อยสิบห้านะครับรศย่อมาจากรัตนโกสินทร์ส่งนะครับผมอดครับท่านอัสดางเดชาวุฒิเป็นลูกชายคนที่เจ็ดของพ่อรห้านะครับ ทั้งหมดนี้ท่านได้เขียนด้วยชอล์กแต่ทำพ่อเรานำแกะสลักนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตัวการเดินทางของพ่อรห้าครับ
อันนี้คือ
ที่ท่านได้เสด็จมาปิดทองถึงสี่ครั้งครับผม
ข้างบนนะคะทุกท่าน
เป็นพระปรมาภิไธยของพ่อรห้าครับ เป็นจปร
วัดพระพุทธฉายนะคะ ทุกท่าน อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรเนาะผาผนังใช่ไหม สองพันยี่สิบสอง
มีข้าวไหมน่ะ มีข้าวกินเนี่ย
อันนี้คือยังไงนะลูก
ครับเป็นรอยพระหัตถ์ครับ
ลายพระหัตถ์
ใช่ครับผม
อ๋อหนูพูดเลย
ครับผมจปรครับจปรเป็นพระปรมาภิไธยของพระรห้าพระรห้าได้เสด็จมาเมื่อรศเจ็ดสิบเก้ารศเก้าสิบเอ็ดรศหนึ่งร้อยสี่และรศหนึ่งร้อยสิบห้านะครับรศย่อมาจากรัตนโกสินทร์ส่งครับผมอดครับท่านอัสดางเดชาวุธเป็นลูกชายคนที่เจ็ดของพ่อรห้านะครับ
อืม
ส่วนรอยพระหัตถ์อันนี้ก็จะเป็นของสวครับ สมเด็จย่าท่านได้เสด็จมาเมื่อพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสามนะครับ รอยพระหัตถ์อันบนสุดนี้เป็นของภูมิพลครับพ่อรเก้ารองลงมาก็จะเป็นสิริกิติ์ครับรองลงมาก็จะเป็นจุฬาภรณ์ครับรองลงมาก็จะเป็นสิริวัณวดีมหิดลครับรอปอพระเจ้าลำไพพันนีครับนี่จะเป็นของเทชรัตน์นะครับนี่จะเป็นของพัชรกิติยาภานะครับอันบนสุดนี้จะเป็นของสุวัฒนานะครับผม
อืม
ทั้งหมดนี้ท่านได้เขียนด้วยชอล์กแต่ทำว่าเรานำแกะสลักเองนะครับ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นปลอกกันทางของพ่อรห้าครับ ที่ท่านได้เสด็จมาปิดทองที่นี่ถึงสี่ครั้งนะครับผม
อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ พี่เล็กพามาดูนะคะทุกท่าน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เข้าไปชมรอยพระหัตถ์ได้นะ
อุ้ยยายไม่มีแบงค์ย่อยเลยลูก มาดูลาย พี ลายอันนี้อะไรนะ รอสอ เจ็ดสิบเก้า เก้าสิบเอ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่ง ให้ภาพบรรยายนะคะทุกท่าน ตรงนี้ก็จะเป็นเงาพระพุทธเจ้านะคะ ทุกท่านเห็นไหมคะ เงาพระพุทธเจ้า พระพุทธฉายเนาะเป็นสีแดง เห็นได้ชัดเลยนะคะ ทุกท่าน เงาพระพุทธเจ้านะคะ เห็นชัด เงาของพระพุทธเจ้านะคะ หรือเงาของพระพุทธฉายนะคะ เห็นชัดเจนมากเลยนะคะ ทุกท่าน เห็นไหมคะ เราก็จะมาปิดทองกันนะคะ พี่เล็กปิดทองเงาพระพุทธฉายนะคะ พี่เล็กปิดทองแล้วนะคะ ขอพรเอานะคะ ทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านขอพรเอานะคะ เงาพระพุทธเจ้านะคะ ตรงนี้เนาะ เราก็จะมาปิดทองกันนะคะ ขอพรเอานะคะทุกท่าน
เราเราเขียนไว้ทุกเวลาเราทำเราเขียน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ
เขียนไม่จำไม่ได้